เลย น้ำแล้วพี่น้องโอ้เฮากับเอายางจุ่มมึงครับว่าหม่องไหนมันหัวเนาะ โอ้เห็นเลย นี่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  ฟดบอกบอกยินพี่น้องนี่ นี่หัว นี่ครับ ได้ละ บอกบอกมาหัน นี่พี่น้องนี่น้อยๆนี่ คล้ายๆลวดปักครับ ผ่าเสร็จออกกัน เสร็จออกมันแห้งเริ่มน้องเลย นี่ครับนี่ นะ น้อยๆเนี่ยพี่น้องนี่โอ้หูน้อยๆเหลียวไม่เห็นหรอก <laughs> น้อยครับ ขัดยางพี่น้องขัด ต้องขัดดีๆนะครับขัดบ่ดีปะบ่อยู่ด้วยครับนี่ ขัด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 ให้มันเป็นสีดำเลยครับ นี่ครับพี่น้องขัดง่ายๆทีละ กว้างๆเพื่อเพื่อไว้ครับ ออกกาวทา ก็ต้องทาหนากันเลยเด้อพี่น้องทาบาง ยังแห้งไว้ครับ ทาหนาแล้วมันแห้งจ้าครับ อืมของแท้พี่น้องของแท้เอา ปลายาง หีดหีด ปล่อยมันแห้งครับอันนี้ จะข้าวกัน แผ่นปลาครับ มันแห้งซาเข้ากับเป่ามันเด้อครับให้เป่าเด้ออย่าดมนะครับ คันดมนี่บ่ได้เป่าเด้อครับต้องเป่าเด้อว่าแม่นดม เดี๋ยวผมเป่าก็ให้มันแห้งไว้ๆ สีกออกครับ สีกับแผ่นนี้ออกเด้อพี่น้อง อย่าเอามือไปจับมันเด้อ เอามือจับแผ่นพลาสติกไว้ เร่งให้ดีพี่น้องเร่งให้ดี อ้าวพิกัดให้ดี เร่งให้ดีแล้วปะลงไปเลย ใช่ล่ะ พูดหน่อยละอันนี้เดี๋ยวพี่น้องปะลงไปเลยตึ๊บอืม นี่ก่อนครับ กดเลยครับกดกดกดรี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 ด รีดให้มันเสมอหนาให้มันติดตัวตัว ยังจีพี่น้อง กระดาษออกบีบปั๊บตรงกลาง ฉีกจากกลางออกข้างครับ มันเข้าไปลอกจากขอบมันจังสีมีสิทธิ์แผ่นมันสิลอกมาน้ำใดครับ เอาหลอกกลางจุ่มน้ำเบิ้งพี่น้อง โอเคครับบ่หัว แจ๋ว ได้ครับจะได้ เอาก็ไล่ไล่ไล่ไป เบิ่งว่าหม่องใดหัวอีกวะ ความรอบคอบพี่น้อง โอเคครับถือว่าผ่าน บ่หัวแล้ว ตอนต่อไป ปล่อยลมครับ ปล่อยลมออกคันบ่ปล่อยยางใส่บ่ได้ครับ ปล่อยออกครับ เราก็ทำการ เบิ่งยางนอกครับวันนี้ เคาะดินเคาะฝุ่นออกนี่ครับ เอามือดึงแล้วเคาะเคาะเคาะออก แล้วมือลูบหาครับว่า ข้างในยางนอกข้างนอก ข้างในยางนี่ มีลวดมีหนามหยังทิ่มแท่งมันไว้บ่ หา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 อ่าเจอแล้วพี่น้อง อันน้อยหน่อย เป็นลวดครับ จิ้มออกมาให้เบิ่งสิเห็นบ่บุพี่น้องเอ้ยคือน้อยครับแต่ เราต้องเอาออกด้วยครับ คันเราบ่เอาออกนี่ มันสิซึมอยู่จั่งซี้ล่ะครับมันมันสิบ่หัวแห้งดอก เพราะมันน้อย มันสิค่อยๆซึมอยู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่พี่น้องใช่ล่ะนี่ น้อยว่าน้อยก็เบิ่งเอาเลยครับนี่ นี่ละ นี่ละที่มันปักอยู่ครับนี่น้อยน้อยนี่นี่ มันสิเฮ็ดให้ซึมครับนี่บ่เฮ็ดให้หัว ซึมไปซึมมาหัวจุกขาด ได้ยางใหม่ครับ ที่ว่า เอาก็อย่าเฝ้ามั่นใจหามีอีกนั่นมีอีกอีหลีพี่น้องเนี่ยโอ้ย หลายอันเนี่ย เอาต้องรอบคอบครับ โอ้ ได้ละ โอ้ นี่อันนึงพี่น้องอันสำคัญล่ะหน่อยๆคือกันเลย แปลกคือกัน นี่ เดี๋ยวออกได้ว่าล่ะมันคืออยู่กลาง พี่น้องเอาออกได้แล้วเนาะ ทางบ้านนอกเนาะ อืม เจอแล้ว นี่เราไป ได้เหรอพี่น้อง น้อยคักไหม อันนี้ <laughs> อันนี้ไงกองหันอยู่พี่น้องเนี่ย นี่ครับนี่ ไงกองหันอยู่ สองอันแล้ว หาอีกพี่น้องหามีอีก ต้องหาดีๆครับใจเย็นนะหาดีๆรูปหาให้ดีๆครับ พอมันหน่อยเราต้องหาดีๆเคาะออก โอเคครับอันนี้ ถือว่าเอาออกไปแล้วเข้ากับใส่ยางครับ ใส่ไปครับ เอาน็อตขันไว้ก่อน ต้องขันแน่นก็ได้พี่น้องขันไว้ไม่ให้มันหลุดออกเข้าไปนะพี่ ใส่ใส่ใส่เอาทองยางเข้าไปในขอบครับ มือดันเข้าไปครับ แล้วก็เอาเหล็กงัดครับ มือหนึ่งดันไว้ครับไม่ให้มันหลุดขอบด้วยพี่น้องเด้อ อย่าให้ยางมันหลุดขอบ เอามือดันไว้อย่าให้มันหลุดขอบอย่างนี้ครับ แล้วเราก็มางัดอีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆงัดเข้าทีละนิดทีละนิด ใจเย็นๆตีนดันไว้ด้วยก็ดีแล้วเราก็มือไล่ขอบยางครับ ไล่ไล่ไล่เบิ้งให้มันลงขอบเล็กครับไม่ให้มันค้ำกันไว้มันสิงัดลงยาก งัดลงเลยครับบัดนี้ วิธีของผมผมสิงัดจาก ตรงขามกับจุกนะครับ นี่หัวจุกผมสิงัดจากนี้วนมาหาหัวจุก หัวจุกคือหม่องสุดท้ายครับอันนี้คือวิธีของผมนะครับอัน ท่านผู้ใดมีวิธีดีกว่านี้ก็แนะนำได้ครับ อันนี้ก็วิธีของซังบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ครับลงแล้วก็ทำจุกนี่ครับ เติมลมครับอันนี้ขั้นตอนสุดท้าย ผมก็บ่มีแนววัดหรอกครับผมก็ใช้ ความรู้สึกเอา พอแล้วครับ ถือว่าแก่นแล้วสำนี้ เราก็ ล็อกน็อตเลยครับ ครับ เราก็หาแนวปิด ปิดครับ ครับถือว่าเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับวิธีการปะยางของผมกับมีทำนี่แหละ ขอบคุณพี่น้องที่สนใจคลิปนี้นะครับนำผู้ใด เบิ่งก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้น้ำแน่ด้วยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็พอสำนีได้ครับสวัสดีครับ